ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ห้าจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน โรงเรียนหนองไหลคึมน้อยวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กตั้งอยู่ที่หมู่แปดตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดยนายสวิทย์รักจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไหลคึมน้อยวิทยาเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีจำนวนนักเรียนสามสิบเจ็ดคนหญิงสามสิบสองคนรวมทั้งหมดหกสิบเก้าคนผู้บริหารหนึ่งคนข้าราชการครูหกคนพนักงานราชการสองคนครูพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนครูอัตราจ้างหนึ่งคนธุรการโรงเรียนหนึ่งคนนักการภารโรงหนึ่งคนรวมบุคลากรทั้งสิ้นสิบสามคนมีเขตบริการห้าหมู่บ้านได้แก่หมู่ที่สี่บ้านคำขาหมู่ที่ห้าบ้านคึมน้อยหมู่ที่หกบ้านหนองไหลน้อยหมู่ที่แปดบ้านหนองไหลน้อยหมู่ที่เก้าบ้านนาคูเอกลักษณ์โรงเรียนสุขภาพดีมีมารยาทอัตลักษณ์โรงเรียนรักภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่กินอย่างพอเพียงเคียงคู่คุณธรรมสีประจำโรงเรียนเหลืองแดงการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัยมาตรฐานที่หนึ่งผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัยผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรงสุขนิสัยที่ดีและดูแลความปลอดภัยของตนเองได้มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้มีพัฒนาการด้านสังคมช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้การทำกิจวัตรประจำวันของเด็กการรับประทานอาหารกลางวันการแปรงฟันและการดื่มนมนักเรียนเป็นเด็กมีความซื่อสัตย์โดยจะไม่หยิบจับหรือเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนเองมีจิตอาสามีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาตรฐานที่สองการบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัยด้านกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษามีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้านสอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นผู้บริหารมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีกระบวนการบริหารจัดการที่ดี เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ระดับปฐมวัย ภายในห้องเรียน สะอาดเรียบร้อย เพื่อเอื้อต่อการจัดประสบการณ์เด็ก ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ครูผู้สอนตรงตามวิชาเอก และมีประสบการณ์ทางด้านประถมวัยครบ ครูได้รับการพัฒนาในด้านประถมวัยอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์ ทำให้สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล บริหารจัดการชั้นเรียนที่สร้างวินัยเชิงบวก ครูมีกิจกรรมที่เป็นสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เด็กได้เรียนรู้และได้ประสบการณ์ตรงจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เด็กมีความคิดรวบยอดและคิดแบบมีเหตุผล การแก้ปัญหาและมีกิจกรรมเสริมสติปัญญาให้เหมาะสมตามวัย ครูประถมวัยมีการนำสื่อเทคโนโลยีมาบูรณาการการจัดกิจกรรมและจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุม มีการจัดประชุมโดยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำผลการจัดประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำผลที่ได้ไปพัฒนาร่วมกัน ประเมินคุณภาพตามมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ สถานศึกษาได้เน้นให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยพัฒนาจากพื้นฐานเดิม ในด้านความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการต่างๆ และส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าในการทดสอบการศึกษาระดับชาติ และการทดสอบอื่นๆ โดยสถานศึกษาได้กำหนดให้ครูผู้สอนทุกคน มีการวิเคราะห์สาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด และร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการใช้หลักสูตรสถานศึกษา แล้วนำข้อมูลมาวางแผนในการแก้ไขปรับปรุง และพัฒนาการจัดกระบวนการ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติจริง และมีการวัดประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา การส่งผลการวัดและการประเมินผลให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้สถานศึกษาได้จัดให้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ เช่น กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม โดยมีการดำเนินกิจกรรมทั้งระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกชั้นเรียนให้สูงขึ้น ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษาได้พัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดต่อกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีงาม มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยม กำหนดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ นอกจากนี้สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะและค่านิยมที่กำหนด เช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียน กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม ตามเป้าหมายของสถานศึกษา สถานศึกษาได้พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้มีทักษะพื้นฐาน มีเจตคติที่ดีต่องานอาชีพที่สุจริต และการศึกษาต่อ โดยได้จัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกทักษะอาชีพในทุกกลุ่มสาระในการจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ได้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น ครอบคลุมนโยบายรัฐบาล และวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่ดี มีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีหลักการบริหาร และมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการบริหารงาน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน คณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความตั้งใจ และมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ตามบทบาทหน้าที่ มีเครือข่ายร่วมพัฒนาที่เข้มแข็ง ในการสนับสนุน ในด้านงบประมาณ และการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย ผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า ตัวแทนชุมชน และเอกชน สถานศึกษามีการปรับปรุงพัฒนา อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น ปลอดภัย มีอาคารเรียนอาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่เพียงพอ มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความตั้งใจ มุ่งมั่นในการพัฒนา การจัดการเรียนรู้ เน้นการอ่านออกเขียนได้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม อ่านคล่องเขียนคล่อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมทั้งการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในระดับสถานศึกษาและระดับชาติ ครูผู้สอนทุกคนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี สร้างความสัมพันธ์เชิงบวกในชั้นเรียน กระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง การส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการจัดมุมประสบการณ์ อาทิเช่น มุมหนังสือ มุมสื่อ มุมโชว์ผลงานผู้เรียน ห้องเรียนมีความสะอาดเรียบร้อยและปลอดภัย มีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาชั้นเรียน และมีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน มีการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียน มีส่วนร่วมในการนำเสนอความต้องการ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน ที่เน้นผู้เรียนเป็นผู้กำหนดกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนด้วยตนเอง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทำให้โรงเรียนหนองไหลคึมน้อยวิทยา สามารถต่อยอดในการพัฒนา และสร้างนวัตกรรมที่เป็น Best Practice เพื่อสังคมและชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ศิลปินแห่งชาติปราดมากหลาย เสริมกีฬาดนตรีมีมากมาย หลากหลายกิจกรรมทำด้วยกัน ชาวเหลืองแดงร่วมแรงร่วมชีวิต จะอุทิศพัฒนาพาสร้างสรรค์